สวัสดีครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็โอ้ยลดหลัก โอ้ย ตอนนี้เราก็กำลังจะ ทำคลิปขายนะครับ ทีนี้ก็กำไร150 บาท ก็คิดว่ามันน่าจะสูงแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ในเวลา ของไทยก็อยู่ที่2 ทุ่มครับ2 ทุ่ม 10 นาที ราคาทองคำอยู่ที่ 38,160 บาท ผมกำไร 150 บาท ก็จะทำการขายนะ ให้กดติ๊กสองช่องนะ เพราะว่าผม ได้